นะโม สัมมา สัมพุทธานัง ปรมัตถทัสสีนังศีลาธิคุณะ ปารมิปัตตานัง ขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้เห็นอัตถะอันยอดเยี่ยม ผู้บรรลุถึงคุณปารมี มีศีลเป็นต้น ขออาราธนาครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้หวังประโยชน์เกื้อกูล พรหมจักรวาลปกป้องพ้องภัยบ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่าง เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย รายการ ธรรมยาใจมาพบกับท่านสาธุชนทั้งหลาย ทางสถานีวิทยุพลมสอง คลื่นความถี่เก้าร้อยหกสิบสามกิโลเฮิรตซ์ ในช่วงเวลาประมาณ เก้านาฬิกาถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาที ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ญาติโยมนะ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์และญาติโยมนะ ก็ได้มีโอกาสได้พูดอีกวันหนึ่งนะสำหรับ เกี่ยวกับเรื่อง การ รับนะ การรับ การขอขมาลาโทษแล้วก็ การถอนคำสาบานนะก็มีอีกวันเสาร์หนึ่งก็คือ วันเสาร์ที่จะถึงนี้ หลังจากนั้นไปนี่ก็ อาตมาก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะเขาบอกว่า เทวดาเขาก็ เลื่อนตำแหน่งกันแล้ว นะไม่รู้จะมีอีกหรือเปล่านะ พูดไม่ถูกญาติโยมนะ เขาบอกว่า เสาร์นี้นะ เหมือนกับ การรับ รับการขอขมาลาโทษ รับ การ ถอนคำสาบาน นะเป็นเสาร์สุดท้ายแล้ว ฉะนั้น ก็พูดได้เท่านี้ นะ เพราะว่าไม่รู้จะพูดยังไง อธิบายไม่ถูกนะเรื่อง มัน เราไม่รู้อะไรมากนะรู้เท่าที่รู้ ก็คือวันเสาร์นี้เป็นวันเสาร์สุดท้าย นะที่จะมีการรับ การขอขมาการ ถอนคำสาบานอะไรนี่นะ ถ้ามีโอกาสก็มากัน เพราะว่าโยม บางท่านบางคนก็ได้มาแล้ว นะญาติโยมที่ยังไม่ได้มาก็ขอให้มากัน ได้สำเร็จ เพราะ ตอนนี้ พญาราหูก็ ใกล้จะเป็นสีทองแล้ว อีกไม่นาน เพราะว่าเมื่อวานนี้ตอน ช่วงบ่าย ช่างเขาก็ รองพื้นเสร็จแล้วแล้วก็ทำเป็นสีขาวแล้ว ขาวลักษณะเหมือนฟันบุหรี่ มาเดินไปดู ตอนนั้นเนี่ยมองไปบนท้องฟ้า ท้องฟ้าสีขาว เป็นเหมือนควันบุหรี่เลย สีเดียวกับพญาราหูเลย คางคก นะที่ อยู่ประจำในบ่อก็ร้องดัง กอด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 ออกมา เหมือนจะฝนตก ยังบอกเอ้ยอย่าเพิ่งตกนะ ให้ช่างเขาทาสีก่อนให้เขาพ่นสีก่อน ปรากฏว่า พอพ่นสีเสร็จ เมฆเหล่านั้นก็หายไปหมด เหมือนกับ มารวมตัวอยู่กับพญาราหูอย่างนั้นนะเมฆกลายเป็นสี เหมือนควันบุหรี่นะตัวพญาราหูกลายเป็นสีเหมือนควันบุหรี่ สีขาวๆก่อน อีกวันสองวัน ก็จะ เป็นสีทองอ่าเป็นสีเหลืองก่อนนะรองพื้นเป็นสีเหลืองก่อน แล้วก็เป็นสีทอง เป็นสีทอง ซึ่ง จะเป็นอุปาทานหรือเปล่าก็ไม่รู้นะญาติโยมนะ ความรู้สึก พอพญาราหูเป็นสีขาว ความรู้สึกเหมือนกับโล่งขึ้นมา นะแขน ข้าง ซ้ายที่เคยปวด แบบ นิ้วหรือกำไม่ได้กำจะล็อกเลย มันก็กำได้ขึ้นมา ดีขึ้นมา ทำให้คิดว่าโอ้ พญาราหู เป็นสีดำ มานาน ก็ถูก สารพัดแบบ สารพัดอย่างเข้ามา เพราะว่า ผู้คนก็รังเกียจนะเพราะสีดำ ทั้งกลัวด้วยที่ก็ทำร้ายมา ทั้งอาวุธ ทั้ง พลังต่างๆนะก็ทิ่มแทงเข้ามา เพราะเข้าใจว่า เป็นราหูธรรมดา นะพวกเทพเทวดาเห็นก็ ใครเห็นก็ตกใจก็ สาดอาวุธใส่มาทั้งนั้น พญาราหูอดทนนะไม่ตอบโต้ไม่ทำอะไร นิ่ง เพราะ ไม่ได้เรียนวิชาตอบโต้ใครมา ไม่ได้เรียนวิชาทำร้ายใครมา ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ได้แต่นิ่ง อดทนไว้ อดทน คิดว่า วันหนึ่ง ก็คงจะหาย วันหนึ่ง ก็คงจะผ่านพ้นไป ความมืด ไม่ได้มี ตลอดไป ต้องมีความสว่างสักวันหนึ่ง ด้วยความศรัทธา ด้วยความเพียร ด้วยความตั้งใจถึงแม้จะวอกแวกบางครั้ง แต่ก็ ถอยกลับมา ในลักษณะที่ไม่ตอบโต้ ในลักษณะที่ ทำ เท่าที่เราสามารถทำได้ วันหนึ่ง ความขาวก็ปรากฏ นะเหมือนกับตัวของพญาราหูตอนนี้เป็นสีขาว เหมือนกับสีควันบุหรี่ พอเป็นความขาวขึ้นมา การจะถูกทำร้ายถูกพิษถูกอะไรต่างๆก็จะคลายลงไป พอเป็นสีเหลือง นะก็ยิ่งคลายไปพอเป็นสีทองก็คือเป็นพระโพธิสัตว์ เหมือนกับพ้นจาก พิษ พ้นจากความทุกข์ทรมาน ที่ได้รับ นะก็ อาตมาเองก็ดูแล้ว เมื่อ พญาราหูเป็นสีทอง ญาติโยม ก็เท่าที่ดูแล้วก็น่าจะอยู่ในประมาณวันที่ยี่สิบสอง มิถุนายนเนี่ย น่าจะเป็นวันจันทร์เนี่ยนะ ทำไมจึงเป็นวันที่ยี่สิบสอง เพราะว่าอาตมาเองบวชเนี่ยก็คือวันที่ยี่สิบสอง มิถุนายน บวชปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะถูกแล้วก็สามสิบปีแล้ว บวชวันที่ยี่สิบสองมิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปดปีนั้นก็เป็นแปดสองหนอย่างนี้นะแต่ว่า ปีนั้นวันที่ยี่สิบสองเนี่ยเป็นวันอาทิตย์ ปีนี้วันที่ยี่สิบสองเป็นวันจันทร์ นะก็ใกล้เคียงกันนะแต่นี่ก็เริ่ม เป็นสีขาวแล้ว สีขาวควันบุหรี่ แล้วต่อไปอยู่ที่ช่างจะมาทำอะญาติโยมช่างมาทำก็เป็นสีเหลือง พอสีเหลืองแล้วก็เป็นสีทอง นั่นคือ เราต้องคอย ให้ถึงวันนั้น นะฉะนั้นเนี่ยเวลา มันมาประจวบกันพอดีว่า วันเสาร์นี้ นะก็ถือว่า ญาติโยมที่ยังไม่ได้ ขอขมา ยังไม่ได้ ทำพิธี ในปีนี้นะ เกี่ยวกับถอนคำสาบานหรือขอขมาต่างๆเนี่ยก็ วันเสาร์นี้ เป็นเสาร์สุดท้ายของปีนี้ก็แล้วกันพูดอย่างนี้ก็แล้วกัน นะแต่ว่า มาก็ไม่เข้าใจนะว่าจะมีอีกหรือเปล่า หรือยังไงหรือเปล่าแต่มาไม่เข้าใจ เพราะว่า มันเป็นเรื่อง ที่อาตมาบอกไม่ได้เลย เพราะเป็นเรื่องข้างบนเขา อาตมาเองก็ได้แต่สังเกต ได้แต่จับคำพูด ได้แต่พิจารณาดูเอ๊ะมันเป็นยังไง แล้วก็มาเล่าบอกญาติโยมต่อ ซึ่งที่ผู้บอกนั้นก็จริง นะบอกตามที่เขาบอกมานั่นแหละ นะไม่ได้แต่งเติมอะไรเพิ่มเติม ผู้ใหญ่บอกมายังไงก็คืออย่างนั้น นะฉะนั้นส่วน ต่างๆเนี่ยอาตมาก็ต้องพิจารณาดูเพื่อ สร้างพลัง ให้กับตัวเอง ในการที่จะ มีกำลัง พลังชีวิต ในการที่จะต่อสู้ กับอุปสรรค ต่อสู้กับ โรคภัยไข้เจ็บ ต่อสู้กับ กิเลสที่อยู่ในตัวเอง นะญาติโยม นั่นนะคือสำคัญ ฉะนั้นก็ ต้องสร้างพลังขึ้นมาเรื่อยๆ ญาติโยมที่ฟังรายการนะประสงค์ที่จะร่วมทำบุญบำรุงรายการธรรมะที่กำลังออกอากาศ ร่วมทำบุญในการสร้างพระพุทธเจ้ายี่แปดพระองค์และที่ประดิษฐานพร้อมทั้งพระสุภมงคลและพระนักขัตฤกษ์ญาติโยมตั้งเอาไว้ แสนกองทุนกองทุนละยี่สิบแปดบาท ร่วมทำบุญในการสร้างบายศรีขมาแปดชุดใหญ่พร้อมดอกบัวตูมดอกบัวบานแล้วก็มหาเจดีย์อภัยทานเป็นกรมธรรม์บุญญาติโยม ค้ำประกันชีวิตตนเองไว้ นะ ให้อยู่ร่วมสร้างร่วมทำทุกๆอย่างให้สำเร็จ ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยม ร่วมทำบุญแต่งพญาราหูให้เป็นสีทอง แต่งมหาธรรมเจดีย์โพธิ์สุวรรณให้เป็นสีทอง แต่งที่ประดิษฐานของพระพุทธเจ้ายี่แปดพระองค์ให้เป็นสีทองญาติโยมตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยม ร่วมทำบุญสร้าง พระพุทธรูปสี่ปางนะตั้งเอาไว้ สองพันห้าร้อย กองทุนกองทุนละหนึ่งร้อยบาท ร่วมทำบุญในการ สร้างเรือสำเภาแก้วสำเภาทอง ซึ่งเป็นเรือสุพรรณหงส์นะเพื่อรับดวงวิญญาณของบูรพกษัตริย์ ของชาวไทยทุกๆพระองค์พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชบริพารประสงค์นิกร ในทุกๆราชวงศ์และดวงวิญญาณทั้งหลายที่ยัง นะที่ปรารถนาที่จะไปไหว้พระจุลามณี ไหว้พระศรีอริยเมตไตรได้ไปกันนะตั้งเอาไว้หนึ่งล้านกองทุนกองทุนละสองบาท ร่วมทำบุญสร้างดินแดนพระศรีอริยเมตไตรตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยมนะแล้วก็ร่วมทำบุญ ในการ แต่งนะในการสร้างซุ้มให้กับท่านท้าวหิรัญพนาสูรหรือพระพิทักษ์ธรรม ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยม ญาติโยมก็สามารถติดต่อร่วมทำบุญกันได้ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยม โดยติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม หก เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม หก เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง ทางไปรษณีย์พระมหากรีฑาวชิรญาโณ วัดเลียบราษฎร์บำรุงบางซื่อกรุงเทพหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ พระมหากรีฑาวชิรญาโณวัดเลียบราษฎร์บำรุงบางซื่อกรุงเทพ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ ทางธนาคารเป็นธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่าง หมายเลขบัญชีหนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หก สาม หก สาม เจ็ด สี่ ธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่างหมายเลขบัญชีหนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หก สาม หก สาม เจ็ด สี่ญาติโยม ทุกๆวันพุธนะญาติโยมเวลาหกโมงเย็นถึงสองทุ่ม วันเสาร์ เวลาหกโมงเย็นถึงสองทุ่มเช่นกันนะญาติโยมมาร่วมสวดมนต์กันนะ หรือญาติโยมประสงค์ใช้หมอไพศาลสารนาคใช้พลังจักรวาลรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้ ดึงสิ่งไม่ดีออกให้ก็มากันวันพุธวันเสาร์วันอาทิตย์ญาติโยมตั้งแต่เก้าโมงเช้าเป็นต้นไปนะ วันเสาร์นี้นะ ญาติโยมที่ยังไม่ได้นะมาทำพิธีขอขมาลาโทษ ขอโหสิกรรม ถอนคำสาบานต่างๆเนี่ยนะ ก็สามารถที่จะมาทำพิธีได้นะเสาร์นี้ นะเป็นเสาร์สุดท้ายของปีนี้ก็ได้นะ ฉะนั้น ถ้า ว่างก็ขอให้มากันนะ ตั้งแต่เช้าญาติโยมนะเก้าโมงเช้าเป็นต้นไป วันเสาร์นี้นะ วันเสาร์ที่ ยี่สิบ มิถุนายนนี้ ญาติโยมที่ประสงค์จะร่วมทำบุญสร้างกุฏิหลังใหม่กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุคนธศิลป์ เจ้าวาดวัดเลียบราษฎร์บำรุงนะก็ ร่วมทำบุญกันได้ญาติโยมตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยม ตามกองทุนที่พระอาจารย์รพินศรีรัตโรท่านตั้งเอาไว้ กองทุนหลัก เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทกองทุนรอง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทญาติโยมนะ วัดเลียบราษฎร์บำรุงญาติโยมอยู่วงสว่าง เลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณสามป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือ ซอยกรุงเทพนนทบุรีสี่สิบสาม รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์สามสิบเบอร์หกสิบห้าปห้าศูนย์ห้ารถเมล์เบอร์สิบแปด วัดเลียบราษฎร์บำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณ สามป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรีสี่สิบสาม รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์สามสิบเบอร์หกสิบห้าปห้าศูนย์ห้ารถเมล์เบอร์สิบแปด อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนามิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลาย ในทุกภพภูมิทั่วทุกสารทิศจงมาร่วมอนุโมทนาบุญ ขอบุญกุศลทั้งหมดที่อาตมาภาพได้กระทำแล้วในชาตินี้จงสำเร็จเป็นธรรมทาน อันเป็นที่เป็นอริยทรัพย์นำให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงดังพระนิพพานของพระพุทธองค์ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายจงไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นสูงขึ้น จนกว่าจะถึงความพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ดวงตาแห่งธรรมะ บรรลุถึงพระนิพพานตลอดกาลนานเทอญ โอมปฐวีคงคาภุมมเทวานมามิหังนมะพะทะ อาตมาภาพขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคน จงเป็นผู้มีสติอันเกิดจากปัญญาแห่งธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ขอธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์และคุณของพระรัตนตรัย จงปกปักคุ้มครองรักษาญาติโยมและเครือญาติบริวารของญาติโยมทุกๆคน ให้หลุดพ้นจากบาปทั้งปวงให้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง นับตั้งแต่วินาทีนี้จนตลอดไปในทุกภพทุกชาติเทอญ พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพระพุทธเจ้าย่างพระบาทอิติปิโสภควา พรหมจักรวาลปกป้องผองภัยบ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่างเอาไว้พบกับรายการธรรมะยาใจได้ใหม่ในวันจันทร์เวลาเดียวกันนี้เจริญพร